โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสองตรงฟุตบอลยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจากเยอรมันจะเปิดบ้านเจอกับโรม่าจากอิตาลีนัดแรกเลเวอร์คูเซ่นบุกชนะมาก่อนสองต่อศูนย์กุมความได้เปรียบไว้เยอะมากนะครับแถมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะบุกไปถล่มแฟรงก์เฟิร์ตมา ห้าหนึ่ง ครับกำลังลุ้นแชมป์ไร้พ่ายเป็นแชมป์ไร้พ่ายต่อไปครับขนาดชาเบียลองโซ่เนี่ย rotation ผู้เล่นบางส่วนนะครับดูแล้วคืนวันนี้เนี่ยประตูในรายการนี้จะกลับมาใช้มัตเตโควาเหมือนเดิมนะครับส่วนเกมรับทั้งโจนาธานทากับสตานิสิกได้พักนะครับก็จะเล่นร่วมกับแทปโซบาตรงกลางโรเบิร์ตอันดิชจะกลับมาเล่นมิดฟิลด์ร่วมกับกานิชชาก้านะครับส่วนที่เหลือตัวที่ได้พักครับทั้งฟริมปงฟอร์เลียนเวียตอามินอัตลี่กริมาโดเนี่ยจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับโดยมีพาทริกชิกปาลาซิออสแล้วก็วิเตอร์โบนิเฟสเป็นตัวสอดแทรกครับในขณะที่โรม่าเกมล่าสุดลงเล่นในลีกเปิดบ้านเสมอยูเวนตุสมา หนึ่งหนึ่ง นะครับหล่นมารั้งอันดับหกในเกาโชตอนนี้ครับดานิเล่เดรอสซี่ก็ไม่มีทางเลือกครับต้องใช้แกนหลักต่อเนื่องครับคริสมอลลิงมันชินี่กลับมาเป็นคู่เซนเตอร์นะครับแดนกลางก็โรนโซเปรเยกินนี่เลนโดปาเลเดสบ้านคริสตันเด้ครับส่วนสามแนวรุกนำโดยเปาโลดีบาล่าสเตฟานเอลชาราวีกองหน้าก็โรเมลูลูกากูครับแน่นอนก่อนเกมเลเวอร์เป็นต่อนะครับเอาง่ายๆโดยเงื่อนไขจริงๆเลเวอร์ขอแค่เสมอแพ้หนึ่งประตูยังเข้าชิงเลยครับส่วนโรม่าไม่มีทางเลือกต้องมาเปิดเกมรุกใส่ครับและดูแล้วมีโอกาสเข้าทางเลเวอร์คูเซ่นในไบอารีนาอีกนะครับดูแล้วเนี่ยแม้ถ้าเกิดว่าแนวรับโรม่าเอาง่ายๆว่าบุกเยอะๆแล้วเกมรับมีพื้นที่ให้ผู้เล่นเลเวอร์เนี่ยโดนแน่ครับพี่เจดูแล้วเลเวอร์จะชนะย้ำแค้นอีกรอบการันตีเบียดหนึ่งประตูหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับให้เชียร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย